คลิปนี้สนับสนุนโดยร้าน Snowboard ร้านรับเติมเกม rate ดีราคาถูกบริการดีเป็นกันเองมั่นใจปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลือกร้าน Snowboard รายละเอียดอยู่ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เอาเลยครับผมสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยครับอยู่กับผม cee zaa ครับเรากลับมาพบกันอีกครั้งในเกม Brawl Stars นะครับนะวันนี้ครับผมจะมาแนะนำห้าตัวละคร meta ที่น่าสนใจให้กับคุณผู้ชมกันครับในการแข่งขันเกม Brawl Stars ที่จะจัดขึ้นเร็วๆนี้นะครับถ้าคุณผู้ชมไม่รู้ว่าจะเลือกตัวอะไรดีครับลองดูคลิปนี้ครับคลิปนี้มีคำตอบอย่างแน่นอนนะครับและที่สำคัญเลยต้องบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนนะครับว่าการจัดอันดับครั้งนี้เป็นการจัดอันดับจากการเรียงความยอดนิยมของตัวละครนะฮะและถูกจัดอันดับโดยผม cee zaa นะครับถ้ามีข้อมูลส่วนไหนผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเราไปดูกันที่อันดับหนึ่งก่อนเลยก็แล้วกันนะครับเรียกได้ว่าเป็นน้องใหม่มาแรงแซงทุกโค้งครับแล้วตอนนี้แซงไพเพอร์ไปแล้วครับนั่นก็คือเบลนั่นเองครับผม ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันไหนด่านไหนอีเวนต์ไหนเรามักจะเห็นเบลได้เสมอเลยใช่ไหมครับเพราะว่าตัวละครเบลนั้นมีความสามารถที่มันดีเหลือล้นทนเหลือหลายทำให้ศัตรูชิบหายไปเป็นแถบๆกันเลยทีเดียวเชียวนะครับนะ passive ของเบลนะครับหรือว่าความสามารถติดตัวของเขานั้นมันดีมากครับในกรณีที่ยิงโดนศัตรูตัวใดตัวหนึ่งนะครับแล้วมีอีกตัวหนึ่งมายืนอยู่ในระยะขอบเขตนะครับจะทำให้เป็นการชิ่งความเสียหายจากอีกคนหนึ่งไปสู่อีกคนหนึ่งนะครับอันนี้เป็นข้อดีหลักๆของตัวละครเบลเลยครับเพราะว่าเขาสามารถคุมโซนที่เดียวได้ถึงสองตัวละครนะครับในกรณีที่มีศัตรูมายืนซ้อนสองหรือว่ามาด้วยกันนั่นเองครับแต่เทียบเคียงกับไพเพอร์ถ้าเป็นไพเพอร์ไพเพอร์ไม่สามารถเก็บสองได้ในระยะเดียวครับแต่ว่าเบลสามารถทำได้นะครับนะทำ damage สองตัวได้นะครับโดยการยิงปืนแค่นัดเดียวนะครับนี่จึงเป็นข้อดีของตัวละครเบลนะครับทำให้ถูกหยิบยกมาเป็นอันดับหนึ่งครับยังไม่หมดเท่านั้นนะครับผมระยะการโจมตีของเขานั้นก็ไกลมากเช่นกันนะครับถ้าเทียบเคียงกับไพเพอร์นี่ผมบอกเลยว่าสูสีนะครับกินกันไม่ลงนะอาจจะแพ้ทางกันนิดๆหน่อยๆนะครับนะความเร็วในการเคลื่อนที่อยู่ระดับปานกลางครับในเมื่อตัวเราตีไกลอยู่แล้ว damage แรงอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องวิ่งเร็วมากก็ได้นะครับผมความเร็วในการบรรจุกระสุนหรือว่าระยะ cooldown นะครับนะก็อยู่ระดับเร็วนะครับนะแล้ว star power ของเขาครับก็โหยบอกเลยว่า star power นี่โคตรดีช่วยได้เยอะมากในกรณีที่โจมตีโดนคู่ต่อสู้ครับเบลจะได้รับโล่ป้องกันเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้ตัวละครเขาถึกขึ้นนะครับนะแต่ผมบอกเลยนะว่าถ้าเป็นด่านโล่งๆครับไม่จำเป็นต้องมีป่ามากนะครับเบลโคตรได้เปรียบเลยฮะไอโล่นี้ไม่จำเป็นเลยนะครับถ้าคุณยิงแม่นแล้วก็จุ๊กเก่งๆนะครับผมแบบว่าศัตรูยิงไม่โดนเลยอ่ะเอออันนี้นะข้อได้เปรียบของตัวละครเบลนะครับนะ gadget เสริมครับผม gadget เสริมของเบลนะครับเป็นการวางกับดักก็สร้างความเสียหายห้าร้อยหน่วยนะครับสามารถวางได้หมดสามอันครับในกรณีที่มีศัตรูมาเหยียบโดนก็จะได้รับ damage ไปห้าร้อยหน่วยนะครับพร้อมกับติดหนืดสามวินั่นเองนะครับนะเราไปดูตัวถัดมากันบ้างดีกว่าครับอันดับสองนะครับอันดับที่สองก็คือตัวละครสุดน่ารักอย่างสไปค์นั่นเองครับผมแม่คุณผู้ชมน่าเสียดายจริงๆนะฮะเพราะว่าในช่วงปี สองพันสิบเก้า ได้ผ่านมานี้สไปค์มีอัตราการเลือกตัวละครสูงถึง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับขึ้นแท่นอันดับหนึ่งนะแต่ว่าตอนนี้ตกอันดับมาแล้วนะครับแบบที่เราทราบกันดีครับเพราะว่าช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาครับทางทีมผู้พัฒนาได้มีการอัปเดตตัวละครเข้ามาเยอะแยะมากมายครับบวกกับ Star Power และ Gadget ที่เพิ่มมากขึ้นครับทำให้สไปค์ไม่ค่อยได้รับความนิยมเหมือนแต่ก่อนนะแต่ผมยกให้เป็นอันดับสองครับไม่ต้องห่วงครับผมไม่ว่าวันเวลาจะผ่านไปไกลสักแค่ไหนสไปค์ก็ยังอยู่ในใจเสมอนะครับนะเนื่องจากว่าเขามีวิถีกระสุนโค้งที่ดีครับ Star Power ของเขาเนี่ยถ้าคุณปาหนามเป็นนะผมบอกเลยฮะไม่ว่าศัตรูจะหลบอยู่ตรงไหนหลังสิ่งกีดขวางอะไรนะครับสไปค์ตีโดนเสมอนะครับนะอ่านี่เป็นข้อดีหลักๆของตัวละครสไปค์เลยครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับถ้าคุณปาหนามโดนจังๆเนี่ย damage โอ้โหเรียกได้ว่าเจ็บปวดรวดร้าวครับขนาดตัวแท้งอย่างเอลปิโมโดนเข้าไปสามดอกจังๆนี่เกือบตายนะครับผมก็อักเลือดเลยพร้อมกับท่าไม้ตายครับท่าไม้ตายของเขาเนี่ยสร้างความเสียหายห้าร้อยหกสิบหน่วยต่อวินาทีนะครับและยังติดหนืดอีกด้วยนะครับโคตรหนืดตัวนี้แหละจะช่วยในการพลิกเกมเลยนะความเร็วในการเคลื่อนที่อยู่ระดับปานกลางครับระยะเนี่ยไกลฮะอาจจะไม่ได้ไกลมากอะไรนะครับเพราะว่าเขามี gadget อันใหม่ gadget อันใหม่เนี่ยมันจะช่วยให้คุณผู้ชมเข้าไปถึงตัวละครศัตรูได้ใกล้มากขึ้นนั่นเองนะครับผมนะแต่ก็มีข้อด้อยอยู่ครับสไปค์ไม่ใช่ว่าจะมีข้อดีเสมอไปนะครับนะข้อด้อยของเขาคือความเร็วในการบรรจุกระสุนหรือว่าระยะ cooldown นั่นเองฮะ cooldown นั้นค่อนข้างช้านะครับนะคุณจะต้องปาเป็นจังหวะนิดนึงนะสไปค์เนี่ยเป็นตัวที่เล่นยากประมาณนึงนะครับแต่ว่าเล่นได้ดีนะฮะถ้าคุณเอาไปฝึกตัวนี้เก่งๆแล้วก็บอกเลยว่าโอ้โหสุดๆไปเลยนะครับนะเราไปดูตัวที่สามกันมั่งดีกว่านะครับผม อันดับสามคงเป็นใครอื่นไกลไม่ได้นอกจากนักแม่นปืนสุดหล่อเท่อย่างริโคเช่นั่นเองนะครับผมคุณผู้ชมฮะนี่เป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่ถูกหยิบยกมาเล่นมากที่สุดนะครับผมความเร็วในการเคลื่อนที่ของเขาครับอยู่ระดับปานกลางนะครับแต่ไม่ต้องห่วงฮะไม่จำเป็นต้องวิ่งไวก็ได้เพราะว่ามี Star Power ที่วิ่งเร็วอยู่แล้วฮะในกรณีที่ เอช พี คุณลดมากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับคุณจะได้รับความเร็วในการเคลื่อนที่ถึง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับมันจะ combo กับ gadget อันใหม่อย่างปราสาทลมเด้งดึงนะครับผมในกรณีที่เออชื่อมันแปลกๆนะครับผม <laughs> ในกรณีที่คุณกด gadget แล้วใช่ไหมครับแล้วคุณยิงไปครับผมริโคจะเยียวยาพลังชีวิตสามร้อยหน่วยจากการกระดอนของลูกกระสุนของคุณนะฮะก็คือการกระเด้งของลูกกระสุนนั่นเองนะครับมันจะเป็นการฟื้น เอช พี กลับมาครับตรงนี้แหละครับมันจะทำให้คุณยืนต่อได้อีกนะครับนะเป็นตัวที่เหมือนว่าจะบางเหมือนจะตายแต่ความจริงแล้วไม่ตายนะถ้าคุณมี Star Power และ gadget ครบนะครับผมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่น่าสนใจนะครับนะไม่จำเป็นต้องยิงแม่นก็ได้นะครับแค่คุณยิงชิ่งเก่งๆนะครับผมนี่นะฮะตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่ดีมากๆนะครับผมเราไปดูตัวที่สี่กันเลยดีกว่านะครับ อันดับที่สี่ก็ต้องเป็นตัวละครมีชิกระดับตำนานอย่างสตรีทนินจาทาร่านั่นเองนะครับผมต้องบอกคุณผู้ชมไว้เลยว่าท่าไม้ตายของเขาดีมากๆนะครับนะสามารถรวบศัตรูหรือว่าคู่ต่อสู้ได้ถึงสามคนครับนี่เป็นตัวละครที่พลิกเกมได้อีกหนึ่งตัวเลยนะครับนะแต่ก็มีข้อด้อยอยู่ครับเพราะว่า cooldown ของเขานั้นค่อนข้างช้าครับและที่สำคัญเลยเก็บเกจช้าอีกด้วยนะครับนะคุณอาจจะต้องแลกมาฮะในกรณีที่ต้องการเก็บเกจนะครับผมแลกกับชีวิตของคุณนั่นเองนะครับนะระยะการโจมตีอยู่ระยะไกลนะครับแม้คุณตีไกลได้ก็จริงนะครับแต่ว่าโดน damage แค่นิดหนึ่งทำ damage ได้แค่นิดเดียวนะครับเพราะว่าคุณจะต้องปาไพ่ให้โดนศัตรูถึงสามใบนะครับผมถ้าโดนสามใบคุณถึงจะทำ damage ได้แรงนะครับอารมณ์ประมาณว่า ยิ่งตีใกล้ยิ่งแรงอะไรประมาณนั้นนะครับความเร็วในการเคลื่อนที่อยู่ระดับปานกลางครับผมส่วน Star Power นี่ก็แล้วแต่เลยนะว่าคุณจะเล่นเป็นสาย sup หรือว่าเป็นสายลุยสายบู๊นะครับจะเล่นแบบไหนอันนี้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะครับส่วน Star Power ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า Star Power เนี่ยเครื่องรางเสริมพลังจิตเนี่ยจะเป็นการเปิด map เป็นการ hack map เวลาสี่วินาทีนะครับมันดีนะครับแต่เดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้กันแล้วนะครับเดี๋ยวนี้เขาใช้หินเรียกวิญญาณนะครับเพราะว่าหินเรียกวิญญาณร่างแยกของเราออกมาเนี่ยฮะร่างแยกเรามันก็เดิน auto เองไปหาศัตรูให้อยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้น hack map ก็อาจจะไม่จำเป็นอีกต่อไปนะครับนะเราลองไปดูตัวที่ห้ากันบ้างดีกว่านะครับผมตัวสุดท้ายที่ไม่ท้ายสุดสำหรับวันนี้ครับนั่นก็คือโรซ่านั่นเองครับผมสายแท้งระดับตำนานนะตัวละครอยู่ระดับแรงครับผมแต่ว่าความสามารถเนี่ยโอ้โหผมบอกเลยว่าเทียบโคมาติกได้สบายนะครับนะความสามารถของตัวละครโรซ่าครับผมดีหลักๆเลยคือท่าไม้ตายฮะท่าไม้ตายของเขาเนี่ยเปิดเกราะลดความเสียหาย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลาสามวินาทีครับผมเท่านั้นยังไม่พอนะฮะความเร็วในการเคลื่อนที่อยู่ระดับเร็วฮะสามารถใช้จุกกระสุนได้จุกศัตรูได้สบายนะครับนะความเร็วในการ cooldown ครับก็อยู่ระดับเร็วมากด้วยครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อยได้รัวๆเลยฮะแม้ระยะการโจมตีจะสั้นไปนิดนึงแต่ก็ไม่สั้นขนาดเอลปิโมนะครับแล้วที่สำคัญเลยคือ gadget ฮะ gadget เขาโคตรดีดีมากอันใหม่ครับผมพุ่มไม้มุ่งร้ายนะครับผมเอาเป็นว่าที่ใดมีป่าที่นั่นต้องมีโรซ่าอย่างแน่นอนนะครับผมในกรณีที่กด gadget นี้ไปครับศัตรูจะได้รับความเสียหายหนึ่งร้อยหน่วยนะครับแล้วก็เคลื่อนไหวช้าลงเป็นระยะเวลาสามวินาทีครับถ้าคุณเจอ map ไหนป่าเยอะๆเอาโรซ่าไปชนะแน่นอนนะครับนะพร้อมกับ Star Power ครับ Star Power เนี่ยแล้วแต่ชอบเลยคุณผู้ชมว่าจะเลือกอันไหนเล่นอันไหนแต่ส่วนใหญ่ผมจะเห็นเป็นฟื้นฟูนะครับเขาจะเน้นเป็นการแทงให้กับเพื่อนร่วมทีมซะมากกว่านะครับนะวันนี้ก็มีประมาณนี้คร่าวๆครับสำหรับห้าตัวละคร meta นะครับผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆผู้เล่นมือใหม่ไม่มากก็น้อยนะครับรวมไปถึงการแข่งขันที่จะจัดขึ้นเร็วๆนี้นะครับนะผมรอเชียร์ทุกทีมทุกคนอยู่นะครับเป็นกำลังใจให้นะครับส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับบาย